เรื่องเล่าจากคนเฒ่าคนแก่ การบอกเล่าประสบการณ์อันมีค่าแนวทางการดำเนินชีวิตและความเชื่อที่ถูกส่งต่อกันมาล้วนเพื่อเป็นสติ ให้แก่คนรุ่นหลัง และต่อไปนี้ก็ถือเป็นสี่เรื่องสั้นที่ถูกส่งต่อมาถึงเราเรื่องจากผู้เฒ่าผู้แก่ของคุณนพพร มิติที่หกจันทร์ขวัญผวาสัปดาห์นี้เป็นเรื่องเล่าจากทางบ้านประสบการณ์จากผู้เฒ่าผู้แก่ส่งมาถึงเราผ่านข้อความบนเพจมิติที่หกวิจารณญาณมีก็ไม่ต้องเอามาใช้มากมายนักเพราะมันเป็นเรื่องเล่าที่ถูกบอกเล่าต่อกันมาเราลองมาดูกันดีกว่าว่าเรื่องราวทั้งหมดนั้น มันคืออะไรกันแน่ เรื่องที่ผมจะเล่ามันเกิดขึ้นมานานประมาณหกสิบปีก่อน มันไม่ใช่เรื่องของผมแต่เป็นของคุณยายท่านเคยเล่าให้ฟังว่า สมัยก่อนบ้านของคุณยายของผมจะอยู่ไม่ห่างจากวัดมากนักเรียกว่าอยู่ใกล้มากๆน่าจะถูกกว่าบ้านของยายเป็นบ้านไม้ใต้ถุนยกสูงแบบยุคเก่าหลังบ้านมีทางเล็กๆจึงเปิดร้านขายของไว้ตรงนั้น เมื่อก่อนพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นสวนหน้าบ้านจะมีชานยื่นลงมาติดกับคลองเพื่อความสะดวก เพราะคนแถวนั้นส่วนใหญ่จะสัญจรกันทางน้ำโดยการพายเรือครับ อย่างที่บอกบ้านยายอยู่ติดวัดหน้าบ้านยายของผมอยู่ห่างจากท่าน้ำของวัดแค่สองร้อยเมตรโดยความที่ท่าน้ำอยู่ไม่ห่างกัน เวลามีคนตายการเคลื่อนย้ายร่างทางน้ำจะต้องนำลงเรือผ่านมาเสมอ ใช่ครับผ่านบ้านยายของผมทุกครั้งซึ่งก็จะมีบางครั้งที่การขนย้ายมีเหตุติดขัดไม่สามารถนำขึ้นท่าน้ำของวัดได้ ท่าน้ำบ้านของยายก็จะเป็นจุดรับฝากเป็นครั้งคราว นอกจากเรื่องรับฝากเหตุการณ์แปลกๆก็มีมาเสมออย่างช่วงวันพระบางวันจะมีคนแถวนั้นมีอาการป่วยปริศนา ยกตัวอย่างก็เช่นเคยมีคนเดินผ่านป่าช้าวัดแล้วมีงูตัวใหญ่ตาสีแดงเลื้อยมาฉกที่ขาของเขา พอรีบไปหาหมอรักษาทางหมอกลับวินิจฉัยว่า มันไม่ใช่รอยงูกัดแต่เป็นรอยช้ำเล็กๆที่คล้ายกับเขี้ยวงูเท่านั้น พอเขากลับมาถึงที่บ้านก็เกิดปวดแสบปวดร้อนที่ขาที่ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไร เหตุการณ์ตอนนั้นชาวบ้านส่วนใหญ่เขาจะรู้กันดี คนคนนี้เขาต้องไปโดนอะไรมาตอนช่วงเดินผ่านป่าช้านั้นแน่ๆและเมื่อเกิดเรื่องแปลกๆแนวนี้ไปหาหมอแล้วไม่ได้อะไรกลับมาสถานที่พึ่งพาต่อไปก็ต้องพากันไปที่วัดนั่นแหละครับ ที่วัดจะมีหลวงตาอยู่องค์หนึ่งชาวบ้านเรียกท่านว่าหลวงตากัน ท่านเปรียบได้กับคุณหมอที่สามารถรักษาโรคหรืออาการแปลกๆเหล่านี้ คนที่ผมบอกว่าถูกงูกัดเขาไปหาหลวงตากันครับหลวงตาบอกให้นำตัวของเขาไปนั่งให้ปลายขาหันไปทางทิศตะวันตก จากนั้นหลวงตาท่านก็เริ่มทำน้ำมนต์เสก พอได้น้ำมนต์มาท่านก็นำไปทาที่ขาของเขาปรากฏว่ารอยช้ำดังกล่าวที่ดูคล้ายกับเขี้ยวงูนั้นมีน้ำสีเขียวเป็นเมือกไหลออกมาซึ่งสิ่งที่ตามมาอีกสิ่ง คือชายคนนั้นมีอาการดีขึ้นเป็นลำดับ ในที่สุดก็หายปวดขาได้จริงๆช่วงวันพระมีบางคนบอกว่าไปเจอเปรตพอเจอก็เริ่มไม่สบายพอมาหาหลวงตากันท่านก็บอกให้ไปทำบุญแล้วส่งผลบุญให้เปรตที่ไปเจอเพื่อมันจะได้ไม่ต้องมาแย่งบุญกับคนอื่นแบบนี้ ยายของผมเคยเล่าตอนคุณแม่ของผมยังเด็กแม่เคยแอบไปเล่นที่ใต้ถุนเมรุของวัด ข้างล่างมีใต้ถุนพอแม่กลับมาบ้านก็เกิดไม่สบายขึ้นมาอาการที่น่ากลัวของแม่คือที่แผ่นหลังของแม่นั้นจู่ๆก็มีก้อนเนื้อปูดออกมาพาไปหาหมอที่โรงพยาบาลแล้วหมอบอกว่ามันคือก้อนน้ำเจาะเอาน้ำออกเดี๋ยวก็หาย หลังจากเจาะน้ำออกก้อนเนื้อนั้นมันก็หายไปจริงๆแต่ผ่านไปไม่นานมันก็กลับพองเป็นก้อนมาเหมือนเดิมสุดท้ายก็ต้องพึ่งพาหลวงตากันหลวงตาก็ทำพิธีเสกน้ำมนต์ตามเคยท่านเอาน้ำมนต์นั้นไปให้แม่ผมกินจากนั้นก็เอาน้ำมนต์อีกส่วนส่งให้ยายเพื่อนำไปทาเจ้าก้อนเนื้อที่หลังของแม่แค่ทาลงไปเท่านั้นแม่ของผมก็ร้องขึ้นมาอย่างเจ็บปวด ยายทาน้ำมนต์เพิ่มเข้าไปแล้วก็เห็นว่าตรงก้อนเนื้อนั้นเกิดมีเลือดไหลออกมาซึ่งในเลือดที่ไหลออกมานั้นยายสังเกตว่ามันมีเศษบางอย่างเหมือนพวกขี้เถ้าที่ถูกเผาไฟรวมไปถึงก้อนที่มีลักษณะคล้ายเศษกระดูกไหลปนกับเลือดนั้นออกมาด้วย แล้วสักพักเจ้าก้อนเนื้อนั้นมันก็หายไปพร้อมกับอาการเจ็บปวดของคุณแม่ก็หายไปจนหมดด้วย นอกจากเรื่องพวกนี้ยายของผมยังมีอีกหนึ่งเรื่องเล่ามันเป็นเรื่องที่ยายบอกว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้ยายของผมต้องเสียหลานของน้องสาวแม่ไป อธิบายนิดหนึ่ง น้องสาวของแม่ก็คือน้าพรนั่นเองครับเมื่อก่อนทุกคนอยู่บ้านเดียวกันหมดน้าพรมีลูกสาวชื่อว่าน้องหนึ่งซึ่งเป็นชื่อที่ผมตั้งขึ้นมาเองนะครับน้องหนึ่งตอนนั้นน่าจะอายุห้าปีน้องเขาจะชอบมาเล่นแถวระเบียงท่าน้ำที่บ้านทุกเย็นเพื่อรอยายกับน้าพรทำกับข้าว แล้ววันหนึ่งก็มีเรือขนศพผ่านมาที่หน้าบ้านเพื่อจะนำไปขึ้นวัดตามปกติ น้องหนึ่งกำลังเล่นอยู่แถวนั้นพอดีเลยได้เห็นเรือที่ว่าแล่นผ่านหน้าบ้านที่เป็นท่าน้ำ เรื่องแปลกเกิดขึ้นหลังจากวันนั้น มันเป็นช่วงตอนเย็นน้องหนึ่งไปที่ท่าน้ำตามปกติแล้วน้องหนึ่งก็เริ่มพูดคุยอยู่คนเดียวซึ่งน้าพรเห็นเข้าก็เลยไปถามน้องหนึ่งว่าคุยกับใครอยู่เหรอ คุยกับพี่สาวอยู่ น้องหนึ่งตอบน้าพร พี่สาวคนไหน น้าพรถาม น้องหนึ่งจึงตอบไปว่า ก็ พี่สาว คนที่เคยนอนบนเรือเมื่อวานนี้ไง พอน้าพรได้ยินคำตอบนั้นก็ออกอาการตกใจนิ่งไปสักพักแต่ก็ไม่ได้ทำอะไรให้ผิดสังเกตเรียกน้องหนึ่งให้กลับเข้าบ้านทันที จนล่วงเข้าเวลาดึกทุกคนที่อยู่ในบ้านกันหมดแล้วก็ต้องตกใจกับเสียงของน้าพร น้าพรตะโกนเรียกทุกคนบอกว่าน้องหนึ่งหายตัวไปไหนแล้วหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ พอมาดูที่ระเบียงริมน้ำก็เจอแต่ผ้าเน่าของน้องหนึ่งซึ่งผ้าเน่าที่ว่าหมายถึงเศษผ้าเก่าของน้องหนึ่งที่มักจะเก็บติดตัวไว้ตลอดเวลาแต่สิ่งที่พบน้าพรพบแต่เศษผ้าส่วนตัวของน้องหนึ่งไม่รู้ว่าหายไปไหนผ้ามันตกอยู่ที่แถวริมน้ำ หรือว่าน้องหนึ่ง จะจมน้ำ สถานการณ์แบบนี้น้าพรกับยายเลยขอแรงชาวบ้านละแวกนั้นมาช่วยกันหาตามสวนใกล้ๆแถวในคลองก็ลองตามหาแต่สุดท้าย ก็ไม่พบน้องหนึ่ง ผ่านเข้าวันที่สองการค้นหาก็ดำเนินต่อข้อสมมุติฐานที่เลวร้ายที่สุดคือน้องหนึ่งอาจตกน้ำจมหายไปซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นการค้นหาจะยากมากๆแต่จนแล้วจนรอดวันนั้นก็ยังหาน้องหนึ่งไม่พบ เข้าวันที่สามก็ยังไม่พบยายเลยไปหาหลวงตากันให้มาช่วยดูหน่อยว่าน้องหนึ่งไปอยู่ตรงไหน หลวงตามาถึงท่าน้ำท่านก็บอกน้าพรให้ไปหาดอกบัวไหว้พระมาสามดอก พอได้มาหลวงตาก็เด็ดดอกบัวแล้วใช้ส่วนหัวดอกลอยไปตามกระแสน้ำคลอง ดอกแรกถูกปล่อยไปมันลอยไปหยุดที่ท่าน้ำของวัด ดอกที่สองก็ไปหยุดที่หน้าวัด พอดอกที่สามมันก็ลอยไปถึงหน้าวัดอีก แต่ทีนี้ดอกที่สามมันเริ่มหมุนรอบตัวเองได้ รอบที่หนึ่ง รอบที่สอง พอถึงรอบที่สาม ร่างของน้องหนึ่ง ก็ลอยขึ้นมาตรงนั้นทันที นอกจากเรื่องแปลกๆเหล่านี้ยังมีเรื่องของน้าปรีมาอีกเรื่องนะครับน้าปรีคนนี้เขาเป็นผู้ชายที่มาติดพันยายของผมที่เป็นแม่ม่าย วันหนึ่งน้าปรีมีปากเสียงกับยายสาเหตุมันเป็นเรื่องอะไรยายเขาไม่ได้บอกเล่าเอาไว้ บอกแค่ว่าก่อนน้าปรีจะลงไปจากบ้านเขาบอกกับยายว่า กูจะตามมึงไปตลอด ลืมบอกไปครับน้าปรีเขามีอาชีพเป็นสัปเหร่อทำงานให้กับวัดนั่นแหละครับ พูดถึงงานของน้าปรีทุกครั้งที่มีงานศพน้าปรีจะนำเศษสายสิญจน์ติดตัวกลับเข้าที่พักเสมอมันเป็นเศษสายสิญจน์ที่เหลือจากการมัดตราสังน้าปรีจะนำมาคว้านสานเป็นสายเส้นใหม่ ถือเป็นการรีไซเคิลเศษสายสิญจน์ที่เหลือใช้ที่มันจะให้ผลลัพธ์เป็นสายสิญจน์เส้นใหม่ที่มีขนาดใหญ่กว่าสายสิญจน์ปกติ หลังจากน้าปรีทะเลาะกับยายเขาก็เก็บตัวอยู่ในที่พักเงียบๆจนผ่านไปหลายเดือนเย็นวันหนึ่งแม่ผมกับพวกนั้นนะป้าป้าก็ออกไปหยอกล้อเล่นกันตามปกติน่าจะเป็นการวิ่งไล่จับกัน แม่ผมวิ่งเข้าไปใต้ถุนของบ้านปรากฏว่าแม่วิ่งไปชนกับน้าปรีครับ คือแม่ไม่ได้วิ่งชนตัวน้าปรีแต่วิ่งไปชนกับขาของเขา นั่นทำให้แม่ต้องเงยหน้าขึ้นไปมองจึงได้เห็นว่าน้าปรีมาแขวนตัวเองอยู่ใต้ถุนของบ้าน ซึ่งเชือกที่ใช้ผูกห้อยตอนนั้น คือสายสิญจน์ควันที่น้าปรีเอามาใช้แทนเชือกผูก เรื่องตกใจคงไม่ต้องบอกนะครับชาวบ้านแถวนั้นต่างถูกตามตัวมาช่วยกันดู ร่างของน้าปรีถูกนำลงมาแล้วเอาไปทำพิธีต่อที่วัด หลังจากวันนั้นยายของผมก็เริ่มไม่สบายเหมือนท่านจะไม่มีแรงเดินไปไหนไม่ได้เหมือนปกติ ที่สำคัญทุกคนในบ้านก็เริ่มพูดกันว่าได้เจอน้าปรีมายืนเฝ้าหลอกหลอนทุกคน จะขึ้นบ้านก็ต้องเห็นถ้าวันไหนจะเอายายออกจากบ้านไปหาหมอก็ต้องเจอผีน้าปรีมาหลอก สุดท้ายก็เช่นเคยหลวงตากันถูกตามตัวมาพอหลวงตามาถึงบ้านท่านก็บอกว่าตอนเอาน้าปรีออกมาจากใต้ถุนเชือกที่น้าปรีใช้ยังถูกแกะออกไปไม่หมด ซึ่งมันก็จริงครับเชือกนั้นยังคงถูกผูกอยู่จริงๆหลวงตากันอธิบายว่าการพันผูกอะไรแบบนี้มันไปทำให้เขาไปไหนไม่ได้ แล้วหลวงตาก็แกะเชือกควันนั้นออกทำให้สถานการณ์โดยรวมดีขึ้น น้าปรีไม่กลับมาหลอกหลอนใคร ส่วนยายของผมก็ค่อยๆหายเป็นปกติ ยังเหลืออีกเรื่องนะครับเรื่องสุดท้ายเกิดขึ้นหลายปีต่อจากนั้น มันมีข่าวที่เรียกว่าดังเรื่องของหมอคนหนึ่งสังหารแฟนสาวแล้วเอาไปทิ้งที่สะพานนนทบุรี คดีมีผู้ต้องหามากกว่าหนึ่งคน หนึ่งในนั้นคือผู้ต้องหาชื่อน้ามงคล ก็เป็นญาติกับยายของผม ยายเล่าให้ฟังว่าตอนที่น้ามงคลเอาศพพยาบาลไปทิ้งที่สะพานนั้นเชือกที่ใช้มัดมือพยาบาลคือสายสิญจน์ควันที่ได้มาจากน้าปรี ถ้าอ่านเรื่องทั้งหมดนี้จะขอบคุณมากนะครับการพิมพ์อาจมีผิดถูกต้องขออภัยด้วยแต่ก็จะพยายามสื่อสารเรื่องราวให้ได้มากที่สุดครับ จะว่าไงดีครับ เรื่องของคุณนพพรทั้งหมดนี้เป็นเรื่องเล่ามาจากคุณยายใช่ไหมครับในต้นฉบับที่พิมพ์มาให้แม้จะใช้ภาษารวบรัดแต่ก็สามารถอ่านได้เข้าใจง่ายเมื่อพิจารณาจากต้นฉบับของคุณนพพรแล้วมันดูน่ากลัวมากๆครับตั้งแต่การปูเนื้อเรื่องมาจนถึงการเริ่มเล่าในแต่ละเรื่องบ่งบอกว่าจดจำเรื่องนี้มาจากคุณยายมาในแบบที่เป็นธรรมชาติมากๆครับ ถามว่าผู้บรรยายเชื่อทุกเรื่องไหมอันนี้บอกตรงๆนะครับว่าต้องแยกเรื่องความน่ากลัวกับเรื่องที่เกิดขึ้นจริงออกจากกันนะครับคือเรื่องจริงไม่จริงเนี่ยผู้บรรยายบอกไม่ได้เลยครับ บอกได้แค่ว่ามันน่ากลัวมากๆขอบคุณสำหรับการส่งเรื่องนี้มาให้นะครับ พบกับวันจันทร์ขวัญผวาเรื่องเล่าที่จะมาเล่ากันให้ฟังทุกวันจันทร์ที่ต้องเน้นว่าเป็นวันจันทร์ที่มีเรื่องจะเล่าถ้าไม่มีเรื่องเล่าเราก็จะไม่มาไม่จำเป็นต้องตามหาที่มาใดๆเพราะว่ามาจากท่านผู้ชมนี่แหละที่ส่งมาให้ ใครชอบเรื่องเล่าอะไรแบบนี้อย่าลืมส่งมาได้นะครับ หลังจากจบรายการมิติที่หกแล้วอย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้กดไลค์กดแชร์คือกำลังใจและอย่าลืมทิ้งคอมเมนต์กันเอาไว้ด้วยนะครับ ยังมีเรื่องราวต่างๆอีกมากมายรอคุณอยู่ สำหรับวันนี้ สวัส ดี